นี่มาอีกหนาหนึ่งเป็นพริก พริกชี้ฟ้าแล้วเนาะเขาเรียกพริกชี้ฟ้า อันนี้พริกใบ เขียวๆครับ แต่อันนี้มันออกขาวๆอ่ะสักพริกอะไรไม่รู้ แต่กล้วยกล้วยหนออย่างงามเลยครับ กล้วยเขามาถามมาซื้อหนอไปปลูกดังไม่ตา
เขาถามซื้อแต่ว่า
เขาก็มาถามแต่ว่าเองไม่ขาย
ไม่ขาย
ไม่ขายเนี่ย เก็บไปทำแนวเนี่ย
ไว้ทำแนวเบิ่งไว้กินหน่วยไป
อืม ให้มันใหญ่ไปเลย อันอัน ออกผลก็ตัดทิ้ง อันใหม่ก็ออกมาแทนเนาะอ่า นี่พาเดิมชมฝรั่งก็ทยอยออกเอ้าอันนี้พันธุ์อะไรครับตายาย
ฝรั่ง ฝรั่งกับ พันธุ์ที่เขาปลูกน่ะพันธุ์ไม่ค่อยมี
กิมจูนี่
กินจู
นั่นแหละ
ใช่ไหม
ฉันก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อมันอะไรดอกว่า
อันนั้นเดี๋ยวจะก็เรียกพันธุ์อะไรใจมันเด่งซื้อมาแต่กลาง
ใจแดงอร่อย
เนี่ย
สูง
เขาถามเนี่ยสองตน
เพราะมันยังไม่ทัน
เนี่ย
จ้าอร่อยเลย
ใหญ่
ไหนไหนพันธุ์
ใจแดง
เนี่ย
จ้า
ออกเปรี้ยวๆไหม
ไม่เปรี้ยวเพราะว่าไม่ต้องเองกินนะไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลย
อ๋อเหรอ
ต้นละสองร้อยห้าสิบ
นี่นี่ตาซื้อมานานแล้วนี่
สองปี
มาปลูกสองปี
ปีเริ่มออกดอกแล้วครับอ๋อ เขาเรียกอะไรชื่อภาษาจีนใช่ไหมหงเป่าสืออะไรทำนองนั่นน่ะเนี่ยเนี่ย
นั่นแหละเรานั่นแหละ
เนาะ
ซื้อมาจากปากช่องอะไร
ครับ
ไปบ้านลูกเลยลูกมันให้สตังค์มาซื้อ
อืม แล้วก็
แต่ใจใจมันจะเด้ง
งามเนาะติด เนี่ยเราเคยเคยกินชิมหนึ่งอย่าง
หิน
ชิมกิน
อืมอันนี้ก็ติดบ่อเลยเนาะ
ลูกเคยมาค่ะมาถามหานี่แหละ
เนี่ย
มัน
พอปลูกแล้วงะ
ลูกสาวมาวันก่อนก็อยากกินมูนี่แหละเลย
มันหลาย
แต่ยังไม่ใหญ่
มันไม่ใหญ่
ใหญ่อยู่แต่ว่ายังไม่แก่
มัน มันซื้อมาพันหนึ่งมันได้สีต้นแล้วมันตายต้นหนึ่ง
อืม
โอ้อยู่ ผูกอ้อมบ่อนี่แหละ
อืม
ของ
ครับ โอ้อันนี้ก็น้ำเราต้องรดน้ำยังไงไหมครับหรือว่า
ใส่ในโว่
รดน้ำใส่สายยางสายยางไดบูเนี่ยไดบู
อ๋อใส่รังเดโบอันนู้นครับเดโบ
ละ
อ๋อเราก็ดูดมาแล้วก็ฉีดเองกันเนี่ยสองคน
สองคนตายาย
สองคนตายายเนาะ
สองคน
ครับ
ช่วยกันดึงสายยาง
เจ็บแข้งเจ็บขาดึงไหมนี่น่ะ
มันได้แต่เจ็บเอว ไอ้เหนื่อยมันก็ธรรมดาเนี่ย
<laughs> เนาะเหนื่อย
ทำงานก็ต้องเหนื่อยแต่ว่าก็
ครับ
พอทนอยู่
ครับ โอ้นี่ก็โอ้มีความสุขเนาะ บั้นปลายของชีวิต
คือน้ำโคชงกินนา มันไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
อะไรครับ
น้ำโคชง ที่โฆษณา
น้ำก็ ฮะ
น้ำโคชงที่เขาโฆษณาน่ะ
เป็นกาแฟนี่
ไม่ใช่ฉันไม่กินเป็นนะกาแฟกินน้ำโคชงเนี่ย
โอ้ยน้ำโพชง
น้ำ
โอวัลตินนี่
ช่องแปดสิบสองน้ำโฆษณา
เนี่ยอ๋อผมก็ไม่รู้ครับไม่เคยดู
จ้ะ
อันนี้อันนี้
เขามีเป็นน้ำเป็นน้ำผลไม้น่ะจ้ะ
อ๋อน้ำผลไม้
จ้ะ
อันนี้อ่ะอันนี้ก็มาหนานหนานอะไรกัน
หวานผักชี
หวานผักชี
เลือด
ผักชีเลือดวิธีหว่านยังไงครับเขาบอกบางคนเนี่ยปลูกยากยากปลูกยังไงก็ไม่ขึ้นอันนี้ยากไหม
ก็ เขาให้
วิธีการทำไง
ถูถูออกจาก
เอา พอเลาะ เอาขวดน่ะเลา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 ะแต่ก็ให้มันแตกแล้วก็แช่น้ำ
เราให้มันแตก แล้วก็แช่น้ำประมาณคืนหนึ่ง
แช่น้ำ คืนหนึ่ง
แล้วก็
แล้วก็สูงขึ้น
สองวันก็หวานได้มันมันเริ่มมันเริ่มออกหนอก็หวาน
สงสงเราเอาผ้าห่มไหมหรือวางไว้เฉยๆ
ผาคุมไว้เลย
ข้าวห่อ
ผาที่เอ็งห่อ
แช่น้ำไว้เนี่ย
ครับ
เองสูงเอาไว้นะ
อ๋อสงไว้ก่อนให้รากพอเหมือนแตกใช่ไหม
ให้มันแตก
แล้วเองก็ลด
ปากจาบแบบ
เองก็ลดน้ำให้มันแตกนี่แหละ
เขาเรียกปากจาบหน่อย
ครับแล้วก็มาหว่านอืม บางคนก็ ไม่ค่อย
ข้าวหวานยาก
ใช่ใช่บางคนก็ยากยากผมผมกับคนหนึ่งไงปลูกไม่ค่อยขึ้น บางที
ก็เอา หอมมาแต้มดาเขาให้หอมมาก็แต้มห่างๆ
นี่ก็
ครับ
โอ้ยนี่ไปได้ทำรุ่นนี่ดู
นี่ก็อยู่ตาตาแหลมกะยายเหลียวนะครับบ้านโคงกระชาย นะครับอันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับก็มาดูปลูกสารพัดนะครับ มีบ่อน้ำประมาณงาน
จ้ะ
งานหนึ่งงาน
ปลูกแนวละนิดแนวละน้อย
มีพริกแต่ก็ขายได้ทุกวันเนาะโดยเฉพาะพริกเนาะ
จ้า จ้า
ผมว่าพริกนี่ปลูกตลอดปีก็เลยเนาะ
จ้า
มันมันก็สามารถปลูกได้ไหมตายาย
ปลูกได้
ได้เนาะ
จ้า
แล้วก็หมุนเวียนไปเรื่อยเนาะ
จ้า
ไก่นี่
ครับอันนี้ก็ข้าวโพด
พี่ไก่นี่น้ำมันถ่วมตรงนี้มันเชียงอิ๋ว
ก็งาม เนี่ย
กะละ
ถึงเอวตาเนี่ย
กะลัง
ฝา
เอ
ในบ่อนี่โอ้ยตัวเราเรานี่ออกมั้ง
นี่โอ้ตาย
น่ะกล้วย
โอ้นี่กล้วยอย่างใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้ อย่างงามครับ อืม มองไม่ทันแมงเอ้ยโอ้นี่ มีเจ้าตัวอะไรมาแอบกิน
อยากได้ไปทำทำแนวนี้หนอกล้วยที่ได้
<laughs> ผม ผมก็
ให้พ่อพูดให้ทุกหนอกล้วย
อยากได้ไหมล่ะ
อันนี้พันธุ์อะไรกล้วยน้ำว้าเนี่ยผมก็ปลูกอยู่ครับตา
กล้วยน้ำว้านี่
ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับผมก็
ก็ไหนทุกคนเนี่ย
ผมก็ปลูกอยู่ครับ แต่ก็ไม่ได้
บ้าน บ้านอยู่กันไหนค่ะ
ผมเป็นคน โนนสูงอยู่นาวัดบัวครับ ยายรู้จักวัดบัวไหม
อยู่จ้าเคยไปทำจังหันทำเพลง
ครับวัดบัวแถวนั้นแหละครับ
ไก่มันไม่เขียวมั้ง
อันนี้ก็มาดูครับ อ๋อหนุ่มมะเขือพวง
เดี๋ยวพวง
ซึก อ่า
เก็บไปเรื่อยใหญ่ไม่ทันหรอก
เนี่ยเออดีจังอันนี้มาเก็บพริกอีกนานนึงโอ้นานอึ้งทึ่งเลยเนาะ
ตรงนี้นะมันเองเอาเม็ดมันไม่พอเลยเอาเม็ดแห้งมาหวานแล้วไม่ค่อยงอกไก่มันเคลียร์ มัดไปนี่
อ๋อ
ของไม่อยู่มัน
อันนี้พริกก็อ๋อวิธีการก็ ทิ้งไปเลยเนาะให้นานนี่ท่อท่อน้ำ
พริกนะถ้าถ้าน้ำไม่ท่วมไม่ไอ้นะ
ดูดมา
มันอยู่ได้ประมาณปีนานเลย
จริงไงนี่
มันทน
เราต้องตัดยอดตัดอะไรให้มัน
มันแบบที่ว่าเองนั่นเองก็หักยอดไปทีละนิดละหน่อยมันก็แตกเรื่อย
รัดก่อนไหม อื
แตกออกอีกเรื่อย
ม น้องน้องอะไรนะ
นางอย่าไปถอนนะลูกเด้ออย่าไปถอน
น้องอะไรชื่อน้องอะไรลูก
น้องเกรซ
ชื่อ น้องเกดทำอะไรลูกมาช่วยแม่ทำอะไรช่วยแม่ทำอะไร
ถอนตา อย่าไปถอนพักชีตาเด้อ
ปักชีนี่เขานี่เอาไว้กินนะลูกเด้อเนี่ยตาเพาะเต็มเลยนะลูกเด้อ เดี๋ยวเก็บพริกช่วยแม่เก็บพริกแม่เก็บเป็นไหมลูก เก็บเป็น แต่อย่าถูตานะ ถูตาแล้วก็โอ้โหแสบแท้ๆลูก
เนี่ยด้านนี้เนี่ยมันดก
ครับ อันนี้ก็ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดหวาน ตาเพิ่งลงข้าวโพดหวานเนี่ย
มันประมาณสองเหรียญ
ลองเดินองค์งามเถอะเนาะ หยอดเฉยๆไอ้พัน
คือ
ซุปเปอร์สวีทที่เขาขายตลาดนั่นเนี่ย
นั่นแหละ
อืม
คือไอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นเป็นข้าง ถั่วฝักยาว
เมื่อก่อน
พอถั่วฝักยาวเห็นว่ามัน
ไม่งาม
มันยุบเร็ว
อ๋อมันยุบแล้วเก็บบ้างแล้ว
ก็เลยนี่นะเครือถั่วฝักยาว
ครับหรือเก็บ
เลยปลูกข้าวโพดแซมไปเลย
อืมครับ
ก็ทำบาทำเป๋อทำ หาเอา
<laughs> นี่แหละออกกำลังกายครับไม่ต้องไปวิ่งก็ไหนก็ <laughs> วิ่งอยู่ในสวนนี่แหละเดินไปเดินมาก็ครบ
นั่นแหละผมก็วางงั้นแหละ
มันก็ครบวงจรได้เหงื่อออกก็ดีเจนครับอายุยืนครับ วันนี้ก็ได้โอกาสมาเยี่ยมตา ยายเหลียวนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินไปดูจุดอื่นต่อไปครับครับนี่ครับ